ชื่อ H5N1 หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไข้หวัดนกเนี่ยหลายคนคงจะคุ้นหูกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังชื่อนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวการเริ่มต้นที่ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญมากๆเลยนะครับในประวัติศาสตร์สาธารณสุขโลกเลยทีเดียว เอาล่ะครับ งั้นเรามาลองย้อนรอยไปดูกันดีกว่าว่า เรื่องราวของเจ้า H5N1 เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ จากที่ไหนกันแน่ การที่เราได้กลับไปดูจุดกำเนิดของมัน จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมมันถึงกลายเป็นภัยคุกคามด้านสาธารณสุขมาจนถึงทุกวันนี้ได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้เริ่มต้นแบบตูมตาม ไม่ได้มาแบบการระบาดใหญ่ที่ทำให้คนแตกตื่นกันนะครับ แต่จุดเริ่มต้นของมันกลับเป็นแค่เหตุการณ์เล็ก ๆ ที่ตอนนั้นแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นด้วยซ้ำ ถ้าเราจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญอยู่ 3 ช่วงเวลาที่เราต้องโฟกัสกันเป็นพิเศษเลยครับ นั่นก็คือปี 1959 1996 แล้วก็ปี 1997 ซึ่งแต่ละช่วงเวลานี่แหละครับที่เป็นเหมือนบทใหม่ของไวรัสตัวนี้เลย โอเค เราย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะครับที่ปี 1959 หรือถ้าเป็นพศก็คือ 2502 ตอนนั้นแหละครับที่ไวรัส H5N1 ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกของโลกเลย ที่ฟาร์มไก่ในสกอตแลนด์ครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยการระบาดมันยังอยู่ในวงที่แคบมากๆเลยนะครับ คือมันเกิดแค่ในสัตว์ปีกเท่านั้นยังไม่ได้ข้ามมาสู่คนเลย แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ มันเลยยังไม่เป็นที่สนใจของนานาชาติสักเท่าไหร่ เรียกได้ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ยังไม่มีใครคาดคิดเลยว่าอีกหลายสิบปีต่อมามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แต่ไวรัสตัวนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันแค่ซ่อนตัวอยู่ แล้วก็กลับมาอีกครั้งในหลายสิบปีต่อมา ที่สำคัญคือการกลับมาครั้งนี้มันมาพร้อมกับโฉมใหม่ ที่ต้องบอกว่าอันตรายกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลยครับ เวลาผ่านไปนะครับ เราข้ามมาที่ปี 1996 หรือพศ 2539 ครับ คราวนี้เจ้าเชื้อ H5N1 มันกลับมาระบาดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไปเกิดในฟาร์มห่านที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของเรื่องราวทั้งหมดเลย แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไวรัสที่เจอในรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวกับที่เจอตอนปี 1959 นะครับ คือสิ่งที่น่ากลัวและน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ นี่คือจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์ที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าสายพันธุ์ก่อโรครุนแรงสูง หรือ highly pathogenic อะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการกลายพันธุ์ที่น่ากลัวมาก ๆ ของไวรัสไข้หวัดใหญ่เลยนะ คือมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดโรคที่รุนแรงกว่าเดิมมาก และหลังจากนั้นไม่นาน มันก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วเอเชียเลยครับ และในที่สุดก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้เลยครับ เป็นช่วงเวลาที่ทั้งโลกต้องหันมาจับตามองแบบไม่กระพริบตาเลย เพราะว่าไวรัสตัวนี้มันได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญข้ามมาสู่มนุษย์เป็นครั้งแรก เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ฮ่องกงครับ ในปี 1997 หรือพศ 2540 นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่มีเคสยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเชื้อ H5N1 เนี่ยสามารถติดต่อจากสัตว์มาสู่คนได้สำเร็จแล้ว และเรื่องที่น่าสลดใจมากก็คือผู้ป่วยคนแรกของโลกเนี่ยเป็นแค่เด็กชายตัวเล็กๆ อายุแค่ 3 ขวบเท่านั้นเองครับ ซึ่งสุดท้ายน้องก็เสียชีวิตจากอาการปอดบวม แล้วก็ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว เรื่องราวของเด็กคนนี้แหละครับที่ทำให้ภัยคุกคามเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเรื่องจริงที่สะเทือนใจแล้วก็ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากกว่าที่คิด การระบาดในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขที่ยืนยันแล้วมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 18 คนครับ แล้วในจำนวน 18 คนนี้ น่าเศร้ามากครับ มีผู้เสียชีวิตถึง 6 คนด้วยกัน พอเราลองเอามาคำนวณดูนะครับ นั่นหมายความว่าอัตราการเสียชีวิตมันสูงถึง 33%เลยทีเดียวครับ เป็นตัวเลขที่บอกเลยว่าน่าตกใจมาก แล้วมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มนุษย์เพิ่งเคยเจอเนี่ย มันรุนแรงขนาดไหน พอเจอความรุนแรงระดับนี้เข้าไป ทางการฮ่องกงก็เลยต้องตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดที่สุด เพื่อหยุดการระบาดให้ได้ นั่นก็คือการกำจัดไก่ทั่วทั้งเกาะฮ่องกงเลยนะครับ เป็นจำนวนมหาศาลถึง 1.5 ล้านตัว ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพเลยนะครับว่าวิกฤตที่โลกกำลังเผชิญในตอนนั้นมันใหญ่หลวงขนาดไหน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฮ่องกงในปี 1997 เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมอย่างเดียว แต่มันยังเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่คนทั้งโลกต้องจดจำและเรียนรู้จากมันเลยครับ บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ครั้งนั้นสอนอะไรเราบ้าง อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นการยืนยันชัดๆ เลยว่า H5N1 สามารถข้ามจากนกมาสู่คนได้โดยตรง แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ พอมาอยู่ในคนแล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิตมันสูงมาก ซึ่งนี่ก็ทำให้เราเห็นว่าการจะควบคุมโรคแบบนี้ได้ มันต้องใช้มาตรการที่รวดเร็วและเด็ดขาดจริง ๆ แต่บางทีนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำให้เราตระหนักว่ารอยต่อระหว่างสัตว์กับคนเนี่ยกลายเป็นจุดที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆเลยครับ บทเรียนครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนวิธีที่โลกเรามอง และก็รับมือกับโรคจากสัตว์สู่คนไปตลอดกาลเลยครับ และทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวต้นกำเนิดของ H5N1 ครับ ทีนี้มันก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อนะครับว่า บทเรียนจากเหตุการณ์เมื่อปี 1997 เนี่ยมันยังคงส่งผลต่อวิธีที่เราใช้รับมือกับภัยคุกคามด้านสาธารณสุขทั่วโลกในปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตได้ดีที่สุด